วันนี้เราจะมา ลง เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ เอ็ม ที ไฟว์ ก็เข้า exness dot com นะครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์นะฮะ ลิงก์ให้นะครับ เข้าตัว เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ดาวน์โหลดนะครับ กดรันนะครับ รันอย่างเดียว เมื่อลงแล้วนะครับ กด finish นะฮะ มันจะขึ้นเป็นตัวนี้นะครับ ตัว X MetaTrader ไฟว์ Exness นะครับ เดี๋ยวคลิกเข้ามานะฮะ ให้ sign in นะครับ อันนี้เราปิดไปก่อน ครับอันนี้ก็ดึงมา อันนี้ก็ให้ไปก่อนนะครับ ย่อไปก่อน นะครับ เข้าพิมพ์ว่า Exness นะครับ แล้วก็กด next นะ เสร็จแล้วเราก็มา ใส่นะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่เป็นตัว เป็นตัวเลียวนะครับ เลียวสาม เสร็จแล้วเข้า finish นะครับ
Incoming mail.
นี่ก็จะเป็น ตัวนี้ผมได้ทำการเทรดแล้วนะครับ ตัวนี้กดคลิกให้มันขยายขึ้นมานะ เข้าที่เทรดนะครับ วันนี้ได้เปิดไปแล้วนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่ เดือนสี่ สองศูนย์สองศูนย์นะทีนี้ผมได้เปิดไป สองไม้นะฮะ เราก็จะมานะครับ มาดูกราฟกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ เออถ้าเครื่องใหม่เนี่ยมันจะต้อง set up ใหม่นะครับ ก็จะต้องทำหลายอย่าง ใส่กราฟใส่ indicator นะฮะ นี้ ตัวนี้ผมได้เปิดไป สองไม้นะครับ แล้วก็ ดู history นะครับ ตัวนี้นะได้เปิดไปแล้ว อันนี้ก็คือว่า ผมมี พี ซี เครื่องหนึ่งมีมือถือเครื่องหนึ่งแล้วก็มีโน้ตบุ๊ก นะครับ อันนี้ก็คือว่าถ้าโน้ตบุ๊กเนี่ยก็คือผมจะ เอาไปใช้ชั้นสองชั้นสามได้นะฮะ พี ซี เราก็ตั้งไว้นะครับที่ที่ทำงาน นะ ก็แนะนำว่าให้ลงหลาย ๆ ที่นะครับ ตัวนี้นะ การเซตนะครับก็ เซตนะฮะ ส่วนใหญ่ผมก็จะดูทุก high low นะครับ แล้วก็ spread นะครับ แล้วก็ดู time นะฮะ คอลัมน์แล้วก็ time นะสามตัว นะ แล้วก็ดึง มานะ ถ้าเป็น low spread เนี่ยมันจะ เอ่อตัว ตัว spread เอ่อ raw spread นะฮะมันเพิ่งออกมาใหม่เมื่อ สามสี่ เดือนนี้นะฮะ ก็ ค่า spread จะเป็นศูนย์นะฮะเปิดหนึ่งล็อต ไปกลับอยู่ประมาณ เจ็ด เหรียญนะฮะ แล้วก็มีหุ้นนะครับ เอ็ม ที ไฟว์ นี่จะ เทรดหุ้นอเมริกาได้นะครับ ตัวมาใหม่ นะครับ แล้วก็ พวก บี ที ซี ยู เอส ดี อย่างเงี้ยได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวก Bitcoin นะครับ ตัว อี ที อี ที เอช ยู เอส ดี นะฮะ นะแล้วก็คู่สกุลเงินหลักๆนะครับ ผมให้ดูตัว อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวอยู่ตัวบนเลยนะครับ ก็ spread เท่ากับศูนย์นะฮะ ตัวนี้นะครับ มาดู ในช่วงนี้ก็จะเป็น โปรโมชั่นของสงกรานต์นะฮะ สองศูนย์สองศูนย์ เทรดมาราธอน ก็ ถ้าเทรด ลูกค้าที่เทรดเยอะๆนะครับ ก็จะมี มีแจก เบนซ์นะครับ สอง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 ศูนย์ ดี นะฮะ แล้วก็พวก iPhone เงินสดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็ต้องดูรายละเอียดใน Exness นะครับ ก็แนะนำให้สมัครผ่านลิงก์ตัวแทนผมนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งตัว ลิงก์ไปให้นะครับ นี่ก็คือถ้าลูกค้าที่ยังไม่มีนะครับ ไอ ดี นะฮะ สมัครผ่านลิงก์นะครับ แล้วก็มา มาคลิกตรงนี้เป็นภาษาไทยก่อนนะครับ แล้วก็เข้าสู่บัญชีใหม่ เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ เสร็จแล้วก็อีเมลนะฮะ แล้วก็รหัสเป็นตัวเล็กตัวใหญ่บวก นะแล้วก็บวกตัวเลขทั้งหมดแปดตัวนะเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะ แล้วก็เข้ามาดูตัว เทรดมาราธอนนะครับ ตัวนี้ นะกิจกรรม หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนคือเหลือประมาณสิบ สิบวันนะครับ นะเหลือประมาณสิบวันในการเทรด นะครับมาอ่านตรงนี้นะ ส่วนตัวรายละเอียดนะครับ การใช้งานก็ ลูกค้าท่านไหนยังไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยก็ ไลน์มาหรือ inbox มานะครับก็ ผมจะสอนให้ส่วนตัวนะครับ รายละเอียดอาจจะส่งไปทาง อาจจะคุยทางไลน์หรืออะไรเงี้ยวิดีโอคอลหรืออะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับ